อุ้ย พี่น้องเบิ่งพู้น น้ำไหลมาแต่ในบ้านผักบุ้งพี่น้อง พู้น ไหลโจ้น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 โตนลำห้วยมาเลย พู้น อุ้ย พี่น้องพี่ ไหลมาในทางเลยนี่พี่น้อง ทางคนย่าง ทางคนเที่ยวเด้นี่ เบิ่งติล่ะ มีเป็นฮอยน้ำไปเบิดแล้วตอนนี้ พู้น ไหลลัดป่าลัดเขาลำเนาไพรลงมาเลย นี่พี่น้อง อุ้ย พู้น เป็นทางมาเลย อุ้ย น้ำป่าไหลหลากไหลลัดทางมาเบิดพี่น้อง นี่ล่ะพื้นที่บ้านผักบุ้ง ตำบลจาน อำเภอกันทรารมย์ ศรีสะเกษพี่น้อง เบิ่งความอุดมสมบูรณ์ ยังแต่สิท่วมพี่น้องเอ้ย พู้น โอ้ย พู้น ลัดป่าลัดเขาลำเนาไพรมาเลย พู้น เป็นทางมาเลย ไหลลงห้วย ไหลมาแต่บ้านเลยเด้นี่พี่น้อง ไหลมาแต่บ้านผักบุ้ง ไหลลงห้วยเลย แต่ว่าน้ำห้วยบ่ปานใดดอก แต่ว่าน้ำบ้านฝนตกดีแฮง ไหลโจ้นๆ มาในทางเลยพี่น้อง ทางไปไฮ่ไปนานะพี่น้องเบิ่งพู้น โอ้ย เสียงน้ำดังโจ้นๆ เลยพี่น้องได้ยินบ่พู้น